บริษัทหนึ่งก็คือ CPALL นะคะเราประเมินกำไรในไตรมาสสองเนี่ยที่ประมาณเอ่อ หกจุดหก พันล้านบาทนะคะก็เติบโต ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะแต่ชะลอลงประมาณ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ เอ่อขอโทษค่ะ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะซึ่ง year on year ที่จะเติบโตเนี่ยหลักๆน่าจะมาจากส่วนของเอ่อยอดขายจากสาขาใหม่มากกว่านะคะเอ่อส่วนของ Same Store เนี่ยน่าจะ flat ๆหรือว่าลบเล็กน้อยนะคะด้วยภาพรวมของการบริโภคแล้วก็ผลกระทบจากเรื่องของฝนที่เข้ามาเยอะพอสมควรในช่วงไตรมาสสองของปีนี้นะคะอย่างไรก็ตาม Margin เนี่ยยังคาดว่าจะเติบโตได้ในธุรกิจ ซี วี เอส นะคะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ basis point นะคะเราอาจจะเห็น gap ของการเติบโตของ Margin เนี่ยลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วนะคะส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของเอ่อผลกระทบเชิงบวกนะคะในเชิงของ Margin เนี่ยจากจากเอ่อยอดขายในกลุ่มบุหรี่เนี่ยลดลงนะคะแล้วก็สินค้าหลายๆตัวก็อาจจะเอ่อที่ launch ใหม่ตั้งแต่ปีที่แล้วก็ชนรอบในแง่ของการเอ่อ ผลักดันยอดขายแล้วก็กำไรนะคะก็อาจจะ Margin โดยรวมก็อาจจะกลับมาเติบโตในระดับปกตินะคะส่วน Q on Q เนี่ยก็เป็นผล จากเอ่อ Margin ที่ลดลงในส่วนของธุรกิจ ซี วี เอส นะคะ Mix ของสินค้าเอ่ออย่าง Beverage ที่ให้ Margin ดีก็อาจจะชะลอลงในช่วงที่อากาศไม่ได้ร้อนมากแล้วก็มี seasonality effect จากเอ่อ earning ของ ซี พี เอ็กซ์ ซี พี เอ็กซ์ ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในครึ่งแรกเนี่ย account ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการทั้งปีนะคะเราคิดว่าเอ่อภาพของ เอ่อการเติบโตเนี่ยของ Same Store ที่ชะลอลงในในช่วงหรือว่า soften ลงในช่วงไตรมาสสองเนี่ยมาจากเรื่องของเอ่อผลกระทบจากอากาศนะคะทำให้เอ่อเอ่อจำนวนลูกค้าเข้าร้านเนี่ยลดลงนะคะประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ offset ได้ด้วยเอ่อ ค่าเฉลี่ยของการใช้จ่ายต่อต่อบิลเนี่ยที่เอ่อเพิ่มขึ้นนะคะก็ offset ได้บางส่วนนะคะซึ่งอันนี้เป็นสัดส่วนที่เอ่อเพิ่มขึ้นตามเอ่อยอดขายผ่านช่องทาง Delivery นะคะเอ่อนอกเหนือจากนั้นนะคะถ้ามองในช่วงไตรมาสสองที่อาจจะเอ่อเห็นการ soften ลงเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งเนี่ยมองไปข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะมีความกังวลเรื่องของ Same Store มากขึ้นนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วง Low Season นะคะในไตรมาสสามที่ปริมาณนักท่องเที่ยวอาจจะไม่ได้มากนักแล้วก็เอ่อการจับจ่ายของผู้บริโภคก็ค่อนข้างชะลอตามภาพรวมของเศรษฐกิจแล้วก็ความเอ่อ เชื่อมั่นที่ลดลงในภาพรวมของเศรษฐภาพตลาดโลกนะคะก็เอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ยตัวที่จะมาช่วยในแง่ offset ในแง่ของ Same Store ที่อาจจะไม่ได้แข็งแรงเอ่ออาจจะมีโอกาสที่ต่ำกว่าที่เราคาดเนี่ยเอ่อก็จะมีเรื่องของ Margin แล้วก็ เอส จี แอนด์ เอ ที่น่าจะช่วย offset ทำให้สามารถที่จะเอ่อ deliver ตัว earnings นะคะได้ เป็นไปตามที่เราคาดการณ์อยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะก็จะคิดเป็นการเติบโตประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะคะด้วย valuation ณปัจจุบันที่เทรดอยู่ประมาณสักสิบห้าเท่าเนี่ยต่ำกว่าสอง เอส ดี นะคะเราคิดว่า valuation ของเอ่อ CPALL เนี่ยยังเอ่อยังมี room สำหรับเอ่อ เมื่อเทียบกับเอ่อ target price อะนะคะที่อยู่ที่หกสิบแปดบาทนะคะเราคิดว่ามัน in the price ภาพรวมของเศรษฐกิจที่ชะลอไปพอสมควรในขณะที่เอ่อ performance โดยรวมยังถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะแล้วก็ความสามารถในการทำกำไรและควบคุมค่าใช้จ่ายยังถือว่าทำได้ดีนะคะก็เอ่อทำให้เรายัง maintain rating ที่ outperform นะคะส่วน result ที่จะประกาศนะคะจะประกาศในวันที่สิบสามสิงหาค่ะ
โอเคได้ครับพี่ทิพย์ครับผมถามนิดนึงครับแล้วถ้าดูในกรณีอย่างเงี้ยเปรียบเทียบกันอาจจะแบบแม่ลูกสองตัวแบบเนี้ยคือ valuation เอาจริงมันลงมาทั้งคู่เนาะนะครับตัวไหนน่าสนใจกว่ากันครับพี่
ค่ะ คือณตอนนี้นะเทรดพอๆกันนะคะสิบ สิบห้า สิบหกเท่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะเอ่อในช่วงสั้นนี้เนี่ยอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าเราคิดว่าโมเมนตัมของ CPALL อาจจะแข็งแข็งแกร่งกว่าในช่วง low season เนาะแล้วก็ใน second half เนี่ยแล้วก็เรื่องของ synergy เนี่ยหลังจากงบไตรมาสสองไปแล้วเนี่ยคิดว่า ซี พี เอ็กซ์ น่าจะมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นจาก synergy แล้วก็ seasonality ที่เอ่อจะเอียงไปในทาง เอ่อธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวก HoReCa มากขึ้นนะคะก็ก็ก็อาจจะเป็น timing เนี่ยหรือว่าการเอ่อ switch ในรูปแบบนี้นะคะแต่ตอนนี้ทั้งคู่เทรดอยู่ สิบห้าถึงสิบหก เท่าอ่ะเพราะไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ในขณะที่การ growth เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ซี พี เอ็กซ์ ด้วยด้วยความมี synergy เนาะก็อาจจะมีการ growth ที่สูงกว่าแต่ก็ พี อี ก็สูงกว่านิดหน่อยด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเอ่อ ความ resilient CPALL อาจจะทำได้ดีกว่าแต่ว่า ซี พี เอ็กซ์ เองก็มีมีเรื่องของการ growth นะคะก็อาจจะมีข้อดีที่แตกต่างกันแต่ก็เราก็ชอบทั้งคู่นะคะ
โอเคได้ครับพี่ทิพย์วันนี้ขอบคุณขอบคุณทางพี่ทิพย์มากครับ